มาจ้าเมนูรอบดึกรอบดึกยำขนมจีนบ่ เราไม่มีอะไรมากเรามีแต่เส้นกับผักนะคะพี่น้องจ้า ผักถั่วพูผักแดงผักถั่ว บ้านอื่นอาจจะเน้นเนื้อเน้นหมู เน้นปลาแต่เราเน้นผักนะจ้าทุกคน นี่ละจ้า ของมันแซ่บ กินเป็นตะพักนี่แหละมาเด้อจ้ะพี่น้อง อืมน้ำลายไหล เมนูรอบดึก ดึกดึก สองทุ่มอืม ใส่ข้าวคั่วหอม นี่จ้า ทุกคน จากนี้จากหน่อยพอมีแรง <laughs> ไม่ค่อยได้มีคลิปนะ ยำขนมจีนจ้ะ อืม แซ่บ ไม่มี บ่มีเนื้อเลยจ้ะ ไม่มีเนื้อไม่มีปลาไม่มีอะไรเลย มีแต่ผักกับขนมจีน ยำผัก รอบดึก นึกอยากกิน นึกอยากกินอะไรแบบ เป็นเส้นๆนะพี่น้อง หอมข้าวคั่ว อืม มาเด้อจ้ะ เมนูง่ายๆ บ๊ายบาย